ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของชาวธาตุดินกันนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง ทำไมถึงมีปัญหากันนะคะ เอ่อ ถ้าเรื่องราวที่วางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปดูหัวข้ออื่นๆได้นะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ สองเหรียญขึ้นมาค่ะ นั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิกนะคะ เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อก อืม แบบนี้นะคะ เออ หรือว่าคุณสองคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังวนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ เคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนนะคะ หรือว่าเขาอาจจะยืมเงินคุณมาก่อนก็ได้นะคะ อืม นะ เนี่ยอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องวนเวียน เออ เจอกันและกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ห้าไม้ค่ะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยค่ะ เรื่องยุ้มยิ้มก็ทะเลาะกัน เรื่องเล็กน้อยก็ทะเลาะกันนะคะ นะ หรือว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีปากมีเสียงกันชุดใหญ่เลย เออ นะ ในเดือนที่ผ่านมาหรือว่าก่อนหน้านี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ยังมีอะไรที่แบบครุกรุ่นเนี่ย เออ ยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ กลายเป็นว่า เรื่องราวที่ทะเลาะนั้นน่ะมันยังติดใจอยู่ อืม นะ พอมันติดใจอยู่นะ เอ่อ เวลาคุยเรื่องอื่นๆเนี่ย มันก็มีอคติกันไปหมดเลยอะค่ะ เออ เราพูดอะไรไปเขาก็เถียงนะคะ เออ หรือว่าเขาพูดอะไรมาเราก็เถียงแบบนี้นะคะ เออ มันจะเป็นแบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ คนที่ เอ่อ คุณคุยอยู่นะคะ หรือว่าคบอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นชาวราศีกันย์ค่ะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะมีช่องว่างระหว่างวัยค่อนข้างเยอะนะคะ อืม อาจจะ ห้า ปีถึง สิบ ปีเลยก็ได้นะคะ ก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคนละเจนว่าอย่างนั้นนะคะ หรือไม่ค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าเขาคนนี้ มักจะหนีปัญหาจ้า เออ เวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทิ้งไว้ให้คุณแก้ไขค่ะ ส่วนตัวเขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เออ อาจจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินกันเองค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้นะคะ มองว่าคุณเนี่ย เอ่อ เหมือนเป็นแม่พระ เป็นพ่อพระอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาเขามีเรื่องเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะมาพึ่งใบบุญของคุณนะ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ เออ อ่ะ ก็แง่แหละ เพราะว่า ใน อี พี เนี้ยเป็นของชาวธาตุดินใช่ไหมคะ ชาวธาตุดินเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สองถ้วยค่ะ อืม สองถ้วยเนี่ย ถ้าจะตีเป็นปัญหาก็ได้นะ ปัญหาของคุณก็คือเหมือนเขา เขาทำกับคุณเหมือนไม่ใช่คนรัก อืม นะ คนรักกันต้องให้เกียรติกัน ต้องเข้าใจกัน ต้องมีความรักกันใช่ไหมคะ อืม แต่ว่าเขาเนี่ยมักจะทำเหมือนคุณเหมือนไม่ใช่คนรักอะ อาจจะเป็นแม่ก็ได้ <laughs> เป็นคนใช้ก็ได้นะคะ เออ มาเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาทำกับคุณเป็นเพื่อนนะ แต่ว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันแบบไม่มีเส้นกั้นอะ เออ ไม่มีเส้นแบ่งความพอดีอะนะคะ อืม ทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับความสัมพันธ์นี้กับปัญหาตรงนี้นะคะ อ่า มาดูต่อค่ะ มีไพ่ Queen of Swords ค่ะ Queen of Swords เนี่ยอาจจะมาบ่งบอกถึงตัวคุณณตอนนี้ก็ได้ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เบื่อมาก เบื่อกับความสัมพันธ์นี้มาก ฉันอยากจะอยู่เฉยๆ ฉันไม่อยากคุย ไม่อยากอะไรแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายามที่จะตั้งการ์ดขึ้นมา แล้วการ์ดของคุณเป็นดาบ อืม นะ เออ พยายามที่จะตั้งการ์ดขึ้นมา เขาก็มีความกลัวๆไง เออ ว่า เออ แล้วก็อาจจะโทษคุณเนี่ยว่าคุณเนี่ยไม่เปิดรับฟังปัญหาของเขานะ คุณเนี่ยใจร้ายมากเลยนะ อะไรแบบเนี้ย อืม ซึ่งจริงแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของคุณไง <laughs> ใช่ไหมคะ เออ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ มันอาจจะเป็นปัญหาของเขานั่นแหละ แล้วก็เอามาให้เรานะคะ อืม ต่อมาค่ะ แปดถ้วย อืม แปดถ้วยเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า ตัวเขาก็ได้นะ ตัวเขาอาจจะเดินจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือว่าตัวเรานะตอนนี้ที่รู้สึกว่า โอ๊ย ปัญหามันเยอะอะ ไม่อยากแก้ไขเลย อยากจะหนีไปเลยเหมือนกัน ก็อยากที่จะจบจบความสัมพันธ์ไปนะคะ นะ แต่ว่า อืม ถามว่าจบได้ไหม กวางก็คิดว่า ตัวคุณเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าอยากรักและดูแลเขาอยู่นะ อืม ไพ่มันขึ้นมาบอกอะ เถียงไม่ได้หรือว่ายังไง <laughs> เออ หรือบางคนไม่รักแล้ว ก็ต้องรักแหละ รักถึงได้มาดูใช่ไหมคะ อืม ก็ยังมีความรู้สึกรักอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะดูแลเขาด้วยค่ะ เออ อาจจะมีความสงสารเขา เขาเผชิญกับปัญหาหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม เนี่ยมันถึงได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ใบแรกเป็นไพ่สองเหรียญที่ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย วนเวียนนะคะ ถึงแม้จะห่างกันแล้วก็ได้ เออ ห่างกันแล้ว แต่ว่าตัวคุณ ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ ว่าเออ มันจะอยู่รอดไหมวะ อะไรแบบเนี้ย ไม่มีเรา มันจะดีไหมวะ เออ นะ อาจจะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The World ค่ะ อืม แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะ ก็เป็นชาวธาตุดินอีกแหละ เออ นะคะ หรือไม่คนคนนี้เขาอาจจะไม่ใช่ชาวธาตุดินก็ได้ แต่อาจจะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับชาวธาตุดินนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เดทนะคะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ เออ อยู่ไกลกัน เป็นความรักที่มีระยะทางแบบนี้นะคะ มันก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เออ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเจอกันเลยเนาะ เออ นะ ไพ่ The World ขึ้นมาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นออนไลน์อะไรแบบนี้อาจจะไม่เคยเจอกันเลยนะ แต่ก็ทะเลาะกันบ่อย ไม่เคยเจอก็ทะเลาะกันบ่อยได้ <laughs> มันก็มีจริงๆ มันก็เกิดขึ้นจริง บางคนก็อาจฟังแล้วอาจจะรู้สึกงง เฮ้ย เป็นไปได้หรอ จริงหรอ มันมีจริง มันมีจริงที่แบบเป็นรักออนไลน์ แต่ว่าก็ทะเลาะกัน ง้องแงงกัน งองแงกัน มันมีหมดค่ะ มันมีทุกรูปแบบนะคะ ในบรรดาที่กวางเคยประสบการณ์มาเนาะ เออ อะ ก็นี่ก็คือเรื่องราวของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย กวางขอนิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะว่า อืม จะดีได้ไหม อย่างคนที่ห่างๆกันไปนะ ห่างๆกันไป ไม่ได้คุยกันเนาะ กวางเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็มาส่องคุณ เออ ถ้าไม่ส่องเขาก็อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนั่นแหละ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะกลับมาหานะ แล้วก็มีโอกาสในครึ่งเดือนหลังเนี้ย จะได้พูดคุยกันด้วย อืม จะได้พูดคุยกันจริงๆ คุยกันเธอขอร้องอย่าทะเลาะกันนะ อ่ะ อย่าเย็นชาใส่กันนะ เออ อย่าเย็นชาใส่กันนะ ไพ่แต่ละใบนะคะ มาดูไพ่ครึ่งเดือนหลังกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใบแรกค่ะ สี่ไม้ค่ะ ต่อมาค่ะ ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ The Star ค่ะ อ่า แล้วก็ Queen of Wands ค่ะ กวางขอขยาย ห้าเหรียญหน่อยค่ะ ห้าเหรียญคืออะไรเอ่ย ห้าเหรียญคืออะไรคะ เอ่อ ไพ่บอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะ มันจะดีนะ มันจะไปทิศทางที่ดี แต่ว่าคุณอาจจะต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆ ปล่อยวางปัญหาเก่าๆอ่ะทิ้งไปนะคะ ถ้าไม่ปล่อยวางนะ คิดว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ อืม ต้องปล่อยวางค่ะ ต้องพยายามทำเฉยนะคะ เออ คุณสองคนน่ะจะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ แล้วก็ไปในทิศทางที่มันโอเคมากขึ้นนะ เนี่ยเพราะว่ามีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาค่ะ นั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยยังมีความหวังอยู่นะ มันยังหวังที่ยังไปได้ไปรอดอยู่นะคะ เออนะ แล้วก็อย่าหัวแข็งให้มาก อย่าดื้อเยอะเกินไปนะคะ อะไรบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะต้องปล่อยวางลง ทิฐิมานะของเราความหยิ่งของเราเนี่ย เออ ต้องวางลงนิดนึงนะคะ พยายามที่จะรับฟังเขาบ้างนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นธาตุดินด้วยกันเองค่ะ เออ ถ้าเกิดธาตุดินด้วยกันเองมันก็จะมีความแบบดื้อนิดนึงเนอะ มีความหัวแข็งนิดนึงนะคะ มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินกว่าที่จะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้าถูกปะ เออ นะ เราก็ต้องคิดว่า เออ เราอยากคบกับเขาต่อ เราอยากที่จะอยู่กับเขาต่อ ดังนั้นเราก็ต้องลด ความหยิ่งของเรา <laughs> ลงมานะคะ เออ นะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาแบบมั่นคงได้เหมือนเดิมนะคะ มีความอบอุ่นได้เหมือนเดิมค่ะ นะ เอ่อ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะชัดเจนในครึ่งเดือนหลังนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะในอนาคตประมาณ เอ่อ หนึ่งถึง เอ่อ สาม เดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม มันดีอย่างนั้นเลยแหละ อ่ะ นี่ก็คือในครึ่งเดือนหลังนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่าความคิด ความคิดของเขานะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม มีไพ่ เอ่อ แปดเหรียญค่ะ คุณดูแล้วก็เป็นที่พึ่งให้เขาหลายๆอย่างนะ <laughs> ไม่ใช่แค่ที่พึ่งทางใจนะคะ ที่พึ่งในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะเนี่ย เออ นะ เออ เด็กถือถ้วยนะคะ อ่า เขามองว่าคุณเนี่ยขี้งอนเนี่ย งอนเรื่องแบบเด็กๆ เรื่องไร้สาระอะไรแบบเนี้ย นี่คือมุมมองของเขาเนอะนะ ต่อมาค่ะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็เวลาพูดจาอะไรแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ คำพูดของคุณนี่ค่อนข้างที่จะเชื่อเฉือนนะคะ ทิ่มแทงจิตใจได้ดีมากๆเลย เออ นะ อาจจะเป็นเพราะว่าธาตุดินก็คือนานๆทีพูดทีนะคะ แต่พอพูดปุ๊บก็นะ เออ ต่อยแบบฮุกเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่แปดดาบค่ะ อืม แล้วก็อีกหนึ่งใบค่ะ ตามด้วยเก้าเหรียญค่ะ เออ เขามองว่าคุณเนี่ย ชอบตามเขาเกินไป เออ หรือว่าอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะ เอ่อ ไปดูถูกดูแคลนเขาให้เขาแบบต่ำต้อยด้อยค่าก็ได้นะคะ เออ มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ เขามองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ ดูแล้วพร้อมอะ พร้อมในหลายๆอย่าง ใน ใน ในหลายๆด้าน จะพูดคำว่าด้านกับอย่างรวมกันนะนะ เออนะ ก็คือพร้อมในหลายๆด้านนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ทัดเทียมกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วบางครั้งบางทีเนี่ยเราแสดงออกโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเราแบบเอออาจจะ ไปเอ่อกดเขาเกินไปหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะอ่ะนี่ก็คือในมุมมองของเขานะคะ จริงๆแล้วเราก็อืมอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเนาะนะเอ่ออันนี้มันอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนนะคะนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมาก ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เอ่อกวางขอดูความรู้สึกหน่อยนะคะ ความรู้สึกมีไพ่เจ็ดดาบค่ะ ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็แปดไม้ค่ะ ตามด้วยเจ็ดไม้ค่ะ โอ้มีเจ็ดไม้ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยมาทีหลัง อืม ถามว่าเขามีความรู้สึกอะไรกับคุณไหมนะคะ แน่นอนค่ะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆเลย เพราะอย่างน้อยมันก็มีหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนาะ มีความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ แต่บางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนคุณมีกำแพงนะคะ เข้าไม่ถึง เขาไม่สามารถเข้าถึงคุณได้แบบนี้ก็ได้นะคะ เออ แล้วก็ เออเขามองว่าคุณเนี่ย ปากกับใจไม่ตรงกันด้วยนะ อืม อืม ประมาณนี้เลยนะคะ นะ เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแหละ แล้วเป็นความรู้สึกที่สามารถพัฒนาได้ในอนาคตนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย